สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนเรามาอีกแล้วค่ะ เอาให้ฉ่ำเพลงเดิมด้วย
ใช่ <laughs> เพลงเดิม
จะไม่ move on
อะไรวะเนี่ย
มาดูฟรีนเบคค่ะ
ดูฟินเบคคลิป
ทฤษฎีรักนี้สีชมพู
ในงานต่าง
ของช่อง
ๆหญิง
หญิง I love you so much หรือ I L
LYSM
อ่ะโอเคค่ะ
น่าจะแปลว่า I love you so much แหละ
ใช่ค่ะเราเดา
เนาะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ
ค่ะ
<laughs> เขาจะว่าเราไหมเนี่ย
ตลกอ่ะ <laughs> อย่าว่าเราทุกคน
เรากำลังย้อนดู
เออ ก็เรายังไม่ได้ดูอ่ะ
เรายังไม่ได้ดูไง
เออ
มีอันนี้ก็ผมสั้นอยู่นะ
เออ อันนี้ช่วงผมสั้น วัยใสๆเหมือนกัน
เออ พี่น้ำมาด้วยอ่ะ
เออ ชอบพี่คุณสามอ่ะ
เออ เขาคือใครเหรอ
เขาเท่นะ
ใช่เขาเท่ แต่เราจำชื่อเขาไม่ได้ขอโทษด้วยนะคะ
<laughs> เหมือนกันค่ะ ไปค่ะ
<laughs>
นี่ไงถ้าเต้นมันน่ารักนะคุณเอาปะล่ะ
เออ <laughs> คุณสงสารฉันเถอะฉันขอเวลาหน่อย
เอาไว้เต้นตอนที่เขาร้อง
น่ารักเนาะเขาเต้นอ่ะ
เออแสดงว่ามีคนเต้นนะ
<laughs> เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยว
เชียร์อัพเวอร์
เออ
เออ
<laughs>
<laughs> คุณทุกคนเห็นไหม
เดี๋ยว
ทุกคนเห็นไหมคะ
เดี๋ยว
ขำอ่ะ
ขำอ่ะ
เออ น่ารักเนาะ
อืม
สดใสมาก
<laughs>
น้องเบคแบบ13 ขวบ
เริงร่ามาก
น้องเบค13ขวบ
ร่าเริงมาก
เออ Enjoy มากเลยค่ะ
<laughs>
คุณพี่ฟีนเขา enjoy เนาะ
เออ
เย
เอออ่ะเออ้เอาไอ้คลิปไหมล่ะ <laughs> เอาอีกคลิปไหมล่ะ
เอาเอออะ ต่อไหมล่ะคะทุกคนเอาสิ เราเจออีกคลิปค่ะทุกคน ไปช่ำๆเย
อ้าว
้
เดี๋ยวก็ต้องดูอีกรอบแล้วแหละดูแล้วดูลักษณะเนี้ยเราอะ
เออเนาะ ใช่ไหมล่ะ
เราก็ต้องดูซ้ำอีกแล้วสินะ
เอออ่ะอุ้ย
อ่ะอีกงานหนึ่ง
ของช่องคุณเดอะทีนวัดอีกแล้วนะคะ
ช่องใครคะ
คุณคนเดิม
คุณเตอร์ทินวอตค่ะขอบคุณมากนะคะที่ถ่ายมาให้เราดู
ใช่ค่ะ อันนี้ช่วง
เป็นงานที่เดอะมอลล์นะคะ
ผมยาวละ ติ่งมากเราอะ
เราก็คือดูอีก
ดูแล้วดูอีก
เพลงเดิม
อืม
อันนี้คือเขาตอบผมเหรอ
เราก็ไม่ทราบแต่เหมือนจะต่อเลยเนาะเพราะว่าผมมันยาวเร็วเหมือนกันนะ
อืม
สวยอะ
เร่งหน่อยหนึ่งเสียงมันเบา
อืม เอ้ยงานสายตานะ
<laughs>
สดใส
น่ารักมาก
<laughs> แรงมาก สดใสมากค่ะ
น่ารักอ่ะ
ที่เงียบนี่ก็คือ
เราเป็นอะไรกันวะ
ตกตะลึงอยู่ ตกตะลึงอยู่ค่ะ
น่ารักอ่ะเออเอา
คุณรู้สึกเหมือนเราไหมว่า
หึ
แต่ละเรื่องแบบการเล่นละครด้วยหรือเล่นซีรีส์แต่ละเรื่องของเขาก็คือเหมือนแบบ
อืม
เหมือน keep character ด้วยอะ
อืมอืม
เหมือน character เปลี่ยนอะคุณรู้สึกไหม
เออเออเออ
อันนี้ก็จะแบบอีก feel หนึ่ง
อืม
แต่ก็ยังมีความเป็นตัวเองอยู่ของทั้งฟรีนกับเบคนะ ความขาวอะ เสื้อขาวอะชุดขาวอะค่ะ
<laughs>
ช่วงหน้าหนาวหรือเปล่าเนี่ย
เนาะ
feel แบบหิมะหิมะอย่างเงี้ยเนาะ
น่ารักเด้อ
สดใสมากเลยค่ะ
วีเดอร์อีกแล้วอะ น่ารักมากจ้า
น่ารักมากเด้อ
คุณจะเอาอีกสักคลิปไหมเราไม่ใช่
คุณพอก่อน
คุณพักก่อนเนาะ
อุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ
วิเธอน่ารัก
เออ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ค่ะพูดก่อนพูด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 อาจจะจะปะเตอเฮโอเออ
เหรออ๋อ ก็คือแบบว่าเขาแต่งตัวหน้าหนาวกัน
เออเอออ่า ใช่ค่ะก็แต่งตัว
น่ารักน่ารัก
สวยๆมีที่ปิดหงปิดหูนะคะแล้วขนโคฟูนะคะใส่เสื้อคน
ใช่เออแต่เขาแต่งตัวเหมือนเป็นคุณสามจริงๆวันเนี้ย
ใช่ไหมเนาะ
พี่ฟีนอะ
แบบโคตรน่ารักเลยค่ะ
คีป character นะที่คุณบอกอะนะ
keep character ดูแบบเท่ๆแมนๆ
เออใช่
แต่ว่าเขาก็ยังมีความสาวอยู่นะคะ
เออ
ตามสไตล์คุณฟรีนนะคะ
ชาแล้ว
เราต้องพูดไปเรื่อยๆห้ามหยุด
<laughs> เฮ้ย
กลัวลิขสิทธิ์เพลงค่ะเอออ่า
ฉัน อ่า อ่า moment อ่า moment อ่ะ
no moment no moment
ขอบคุณคุณเตอร์ทีนมากนะคะ
ขอบคุณเตอร์ทีนคุณเตอร์ทีนวอดนะคะ ใกล้ใกล้จบแล้วค่ะใกล้
เฮ้ยคุณเตอร์ทีนวอตถ่ายมาเยอะเลยเนี่ย
คุณเตอร์ทีนวัดสุดยอดมากนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องติดตามช่องคุณแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ถ่ายมาให้ดูค่ะ ข้างข้างเวทีเขาก็เต้นกันนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่แล้ว
เอออ่ะแล้วอยากเป็นคนหนึ่งคนที่อยู่ในงานนั้นนะคะ <laughs> เราต้องพูดเราห้ามหยุดพูด
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็กลัวติดลิขสิทธิ์อะ
อ๋อ
โอเคจบแล้วค่ะ
อุ้ยจบแล้ว อ่ะจบ
เย้ <sighs> ฉ่ำไปแล้วค่ะ
ทำไปแล้ว
ฉ่ำนะคะ
เต็มที่แล้วนะ
เต็มที่ยัง
จริงๆก็อยากดูอีกแล้วแต่เกรงใจ <laughs> เราเอาแค่สองคลิปพอเนาะอ่ะ
อ่ะเราต้องตัด เออสามแล้วค่ะคลิป
สามแล้วค่ะโอเคค่ะ
อ่ะโอเคค่ะก็ปิดคลิปแล้วนะคะ
ได้ค่ะ
เจอกันอีกทีครั้งต่อๆไปนะคะอินเดอร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ติ่งกันจนฉ่ำแล้วนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เย้
Happy Friday ค่ะ